มาที่การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรขอไปครับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจชาวบ้านชุมชนเคหะน้ำน้อยหมู่ที่ 1 ตำบลท่าข้ามพร้อมชื่นชม 4 สถาบันอาชีวะส่งนักศึกษาช่วยซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและยานพาหนะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครับ นายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยแรงงานจังหวัดสงขลาประกันสังคมจังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจชาวบ้านชุมชนเคหะน้ำน้อยหมู่ที่ 1 ตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักเส้นทางการสัญจรเข้าพื้นที่ชุมชนถนนแทบทุกสายและบ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตรชาวบ้านได้รับผลกระทบจำนวน 876 หลังคาเรือน 1,356 คน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ
เรื่องนี้นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้างทางจังหวัดมีความห่วงใยและได้สั่งกำชับทุกส่วนราชการบูรณาการความช่วยเหลือผู้ประสบภัยและขอชื่นชมเจ้าหน้าที่จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลาคณะครูและนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่วิทยาลัยเทคนิคสงขลาวิทยาลัยเทคนิคจะนะและวิทยาลัยการอาชีพหลวงประธานราชนิกรที่มาช่วยซ่อมรถจักรยานยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
โอกาสนี้ได้มอบเครื่องดื่มบำรุงกำลังและอาหารแห้งให้กับเจ้าหน้าที่จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลาพร้อมทั้งมอบเงินให้แก่ครูและนักเรียนเพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ซ่อมแซมรถจักรยานยนต์นอกจากนี้ครับยังได้นำปฏิทินปีใหม่ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลามาแจกจ่ายกับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วยครับ